ชาวเน็ตขุดคลิปแอฟพิธาช็อตนี้ดราม่าเกิดซะแล้วฟินลงได้ไง ดูเหมือนว่าจะมีคลิปของแอฟทักษอรกับทิมพิธา ที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นไวรัลแชร์ทั่วทวิตเตอร์และเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก ในคลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งงานสวดพระอภิธรรมของคุณพ่อแอฟซึ่งพิธามาร่วมงานไว้อาลัยด้วย และช็อตที่ทั้งคู่ยืนคุยกันนั้นดูเหมือนว่าพิธากำลังจะยื่นมือมาจับมือแอฟ ระหว่างนั้นแอฟได้ดึงมือตัวเองออกอย่างไว หลายคนต่างพากันพูดถึงคลิปนี้ว่าแอฟแสดงออกอย่างชัดเจน และไม่อยากให้เป็นข่าว เข้าใจพิธาว่าเป็นห่วงอีกฝ่าย แต่ควรระวังตัวมากกว่านี้ เพราะกล้องก็จับเยอะต้องวางตัวให้เกียรติฝ่ายหญิงเหมือนกัน จนมีชาวเน็ตบางรายได้คอมเมนต์ว่า อดีตหัวหน้าพรรคพ่อของส้มก็ทำตัว cringe จน creepy คือติด skinship เดี๋ยวแตะตัวแตะหลังพยายาม จะมาจับมือขนาดแอฟชักมือหนีแล้ว ขยับออกห่างยังไม่รู้ตัวบรือติ่งก็อวยไปได้ยังไงไม่รู้ เชี่ยแอฟชักมือหลบพ่อส้มแบบนี้เลยว่างั้นเหอะพรรคก้าวกามอย่างแท้จริง นี่เห็นใน ติ๊กต็อก ละก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ยิ่งดูอันที่เป็นยาวๆ แอฟคือดึงมือดึงตัวหลบหลายรอบมาก แต่ก็พยายามจะเข้าซีน มาแตะให้ได้ อยากให้น้องรูปหล่อคนนั้น เตะปากแม่งจริงๆ และอีกมากมาย แต่ทุกคนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะคะ บางทีเราอาจจะเห็นคนละมุมกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้ รอทั้งคู่ออกมาพูดดีกว่า อย่าเพิ่งคิดไปเอง ถึงบางภาพบางมุมจะออกมาแบบนี้ ก็ไม่สามารถที่จะตัดสินและด่าคนอื่นแบบนี้ได้นั่นเอง ไม่งั้นภัยมาถึงตัวไม่รู้ด้วยนะจ๊ะชาวเน็ตทั้งหลาย
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า